ถามที่สองค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
พอจะมีหนูจะพอจะมีคะแนนบุญกับท่านอื่นๆบ้างไหมคะ เพราะว่า สองมือนี้ฆ่าแมลงที่เป็นศัตรูเห็ดทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ศัตรูเห็ดก็จะไม่ฆ่าเลยค่ะ แม้แต่ปลา แต่อาหารก็ไม่ฆ่าค่ะ แต่ว่าศัตรูเห็ดอ่ะ มันเป็นอาชีพค่ะ มันจำเป็นค่ะ ก็และมีทางแก้ไขได้อย่างไรบ้างคะ ค่ะ
สาธุ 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 พุทธบุตรขอโอกาสเจ้าค่ะ เนื่องจากพุทธบุตรสำนึกและรู้ว่า สิ่งที่เป็นอาชีพนั้นทำให้พุทธบุตรนั้น จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เขาเรียกว่า ฆ่าศัตรูของเห็ด ซึ่งพุทธบุตรนั้นต้องใช้เลี้ยงชีพ พอจะมีวิธีไหนช่วยเหลือบ้างเจ้าค่ะ เมตตาด้วยเถิด อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 สิ่งที่ทำไปนั้น ก็ถือว่าใจนั้นไม่ได้อยากทำ แต่ผลบาปก็มีบ้าง ซึ่งการมีผลบาปตรงนี้ สิ่งที่ลูกจะแก้ได้ นั่นก็คือการที่เรานั้น จำเป็นที่จะต้องขออโหสิกรรม และเมื่อขออโหสิกรรมแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกมองแล้วว่าด้วยใจลึกๆรู้สึกสงสาร ด้วยใจลึกๆรู้สึกเบื่อและไม่อยากทำ ขอให้ลูกนั้นอธิษฐานเปลี่ยนอาชีพลูกรัก เปลี่ยนอาชีพลูกรัก แต่เมื่ออาชีพนี้เป็นความถนัดและทำมานาน จนมีลูกค้ามากมายแล้ว สิ่งที่ลูกนั้นจะต้องทำทุกครั้ง นั่นก็คือการที่ขอให้พ้นจากผลบาป และขอให้สิ่งที่เรียกว่าความเมตตากรุณานั้น ขอให้ออกจากอาชีพที่เป็นผลบาปทุกอาชีพ คือสิ่งชั่วร้ายสำหรับลูก เมื่อถึงเวลา ทีมงานเบื้องบนจะทำให้ลูกนั้นเปลี่ยนอาชีพได้รักลูกเจริญพร ผิดคือผิด แต่เมื่อผิดแล้วความรู้สึกไม่ได้อยากทำ แต่ด้วยความที่เรานั้นจำเป็นจะต้องส่งเห็ดไปขายให้ได้ตามคุณภาพ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อทำไปแล้ว ให้รู้สึกว่าเรานั้นอยากออกจากสิ่งนี้ และลูกนั้นจะได้มีอาชีพใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการฆ่าใดๆ และจำนวนเงินจะไม่ด้อยลงจากที่ลูกมีรักลูกเจริญพร สาธุ สาธุ สาธุ
น้อมกราบสาธุค่ะ
นะ เดี๋ยวให้พ่อเปลี่ยนให้ หรือไม่งั้นก็ขอขมา แล้วก็ ขอให้เทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เนี่ย ถ้าเมตตาไม่อยากให้ลูกต้องทำผิดบาปอะไร ก็ขอให้นะ ออกจาก บาป แล้วก็อภัยบาป แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยไล่ศัตรูเหล่านี้เนี่ย ให้ออกไปจากสิ่งที่ลูกจะต้องทำภารกิจในเรื่องของทางโลกนะคะ เพราะบางทีเนี่ย นะ สิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นบางทีเขาอาจจะมีการไล่ให้ก็ได้ แต่อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ถ้า ถึงที่สุดของวันหนึ่งนะคะ อย่างของพี่วันก็ถูกเปลี่ยนอาชีพนะ เพราะบางอาชีพบางทีเราก็ดูว่ามันก็ธรรมดาคนบนโลกเขาก็ทำแหละ แต่ถ้าวันหนึ่งใจเราลึกๆมันรู้สึกผิดคือมันสำนึกมันตื่นรู้ตัวเนี้ยค่ะ ท่านอาจจะต้องมีในเรื่องของการดูแลสายธรรมอื่น ซึ่งอาจจะต้องมาแบบเขาเรียกว่า มาช่วยทำให้รายได้ตัวเนี้ยเปลี่ยนไปรับกับทางอื่น เดี๋ยว ต้องนั่งสมาธิแล้วก็ฝึกขอในเรื่องของการที่ถ้าลูกรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าพ่อใหญ่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงก็ยินดีน้อมรับนะคะ ให้อธิษฐานแบบนี้นะ เข้าใจเนาะน้องลัดดาวัลย์ ถ้าไงพี่วัน
เข้าใจค่ะ ค่ะ น้อมกราบสาธุค่ะ
จ้า ค่ะกราบสาธุด้วยนะคะนะค่อยๆนะค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีรายได้ทางอื่นที่ดีๆเข้ามานะคะสวัสดีนะคะ